สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องเจริญพระเครื่องนะครับ ครับช่องเจริญพระเครื่องนะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ แปด ศูนย์ หรือ แอด ไอ ดี ไลน์ นะครับ แอท เก้า หนึ่ง ห้า ที เอ ซี พี คิว นะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างได้เลยนะครับพี่ๆครับสำหรับ อี พี ที่ สิบเก้า นะครับ ช่องเจริญพระเครื่องนะครับ มีพระมาเปิดทั้งหมดนะครับ สิบเอ็ด องค์นะครับพี่ๆ สิบเอ็ด องค์นะครับ วันนี้ ครับเริ่มกันองค์ที่หนึ่งนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ ชินราชด้านหลังนางกวักนะครับ ไม่ทราบที่นะครับ ไม่ทราบที่นะครับ เนื้อเงินนะครับเห็นชัดไหมครับพี่ๆครับ เนื้อเงินนะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวนี้จะสึกหน่อยนะครับ อันนี้น้องเปิดราคาให้ที่องค์ที่หนึ่งนะครับ สามร้อยบาทนะครับ สึกหน่อยนะครับ ชินราชหลังนางกวักนะครับ พระผ่านการใช้งานนะครับ ครับ องค์ที่สองนะครับ พี่ๆ องค์ที่สองนะครับ เป็นพระครูสุวรรณวรวิทย์นะครับ วรวิทย์นะครับ เหรียญเก่าๆนะครับ ที่ระลึกในงานหล่อพระหล่อพระประธาน วัดบำรุงราษฎร์นะครับ สองห้าหนึ่งหนึ่งนะครับ สองห้าหนึ่งหนึ่งนะครับ ด้านหน้านะครับ ใครรู้จักแบ่งปันได้นะครับ เหรียญนี้ถ้าจำไม่ผิดนี่เมื่อคืนลองหาดูนะครับ เป็นจังหวัดสุพรรณนะครับ จังหวัดสุพรรณนะครับ ครับ เหรียญที่สองนะครับ เปิดราคาที่ สามร้อยบาทนะครับ สามร้อยบาทนะครับ ที่หนึ่งที่สองนะเปิดราคาที่สามร้อยนะครับ ครับ องค์ที่สามนะครับ องค์ที่สามนะครับ เสือนะครับ รุ่นสองนะครับ หลวงพ่อคงนะครับ วัดวัง วัดวังสัพพรสหรือไงครับวัดวังสัพพรสนะครับ วัดวังสัพพรสนะครับ เสือรุ่นสองหลวงพ่อคงนะครับ เสือรุ่นสองหลวงพ่อคงนะครับ ดูใต้ฐานนะครับ ปีสองห้าสองหนึ่งนะครับพี่พี่ ปีสองห้าสองหนึ่งนะครับ เปิดราคาที่ห้าร้อยบาทนะครับ เสือหลวงพ่อคงนะครับ เสือหลวงพ่อคงนะครับ ครับ องค์ต่อไปองค์ที่สี่นะครับ นี่เป็นนางกวักเนื้อผงใบลานหลวงพ่อกวยนะครับพี่พี่นางกวักเนื้อผงใบลานหลวงพ่อกวยนะครับ นี่ลองศึกษามาบ้างนะครับ เปิดหนังสือศึกษามาเมื่อคืนนะครับ จะได้รู้บอกชื่อถูกนะครับ นางกวักหลวงพ่อกวยนะครับ นี่ครับ ดูให้ชัดกันครับ ด้านหลังนะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านหน้านะครับ เนื้อผงใบลานนะครับ ปีสองห้าหนึ่งห้านะครับสำหรับนางกวักของหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆนางกวักของหลวงพ่อกวยนะครับ ครับใครสนใจแบ่งปันได้นะครับ น้องเปิดราคาที่ห้าร้อยบาทนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ห้านะครับ องค์ที่ห้านะครับ หนุมานครองเมืองนะครับหนุมานครองเมืองนะครับ อันนี้เป็นลูกอมหนุมานครองเมืองนะครับพี่ๆวัดไผ่ล้อมนะครับพัดวัดไผ่ล้อมนะครับ รุ่นพูนสุขนะครับ ปีสองห้าสี่สี่นะครับพี่ๆสองห้าสี่สี่นะครับ นี่เปิด แบบบ้านๆนะครับพระบ้านๆนะครับ ราคาเบาๆนะครับพี่ๆใครดูถูกใจแบ่งปันได้นะครับ ราคาเบาๆนะครับ เดี๋ยวคู่ครับกล้องไม่โฟกัสนะ นี่นะครับ ดูกันชัดๆนะครับ ลูกอมหนุมานครองเมืองนะครับพี่ๆใครสนใจนะครับ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับพี่ๆได้ขอรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์นะครับ อันนี้มาเปิดพระย่อยๆนะครับพี่ๆครับสำหรับลูกอมหนุมานครองเมืองนะครับ ลูกอมหนุมานครองเมืองนะครับ เปิดราคาที่ห้าร้อยบาทนะครับ วัดไผ่ล้อมนะครับ วัดไผ่ล้อมนะครับ อืมแล้วก็องค์ต่อไปนะครับลำดับที่หกนะครับ เหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับสองหน้านะครับ นี่น้องเปิดราคาที่เจ็ดร้อยบาทนะครับพี่ๆเจ็ดร้อยบาทนะครับ เจ็ดร้อยบาทนะครับ นี่นะครับดูกันให้ชัดนะครับ ผมพยายามให้พี่ๆได้ดูทุกมุมนะครับดูด้านข้างนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับบางที ไม่แม่นพอนะครับไม่แม่นพอนะครับหาข้อมูลคร่าวๆก่อนจะมาลงนะครับ เมื่อคืนก็หาข้อมูลคร่าวๆก่อนจะมาลงหาศึกษาดูนะครับกำลังศึกษานะครับพี่ๆ ลองดูนะครับเผื่อเจอพระหลุดนะครับพระหลุดนะครับ ครับลำดับที่หกนะครับเปิดราคาที่เจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่ๆครับต่อไปนะครับ ลำดับที่เจ็ดนะครับลำดับที่เจ็ดนะครับ เสือคอยาวหลวงพ่อกวยนะครับวัดโคสิตารามนะครับ เสือคอยาวหลวงพ่อกวยนะครับวัดโคสิตารามนะครับ เลี่ยมโบราณนะครับองค์นี้ ดูกันให้ชัดๆนะครับ ครับถ้าใครสนใจนะครับมองไม่ชัดหรือว่ายังไงขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ สิงห์หลวงพ่อกวยนะครับ ครับเปิดราคาที่เจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับ ต่อไปนะครับลำดับที่แปดนะครับพี่ๆลำดับที่แปดนะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับ เหรียญหล่อวัดดอนยายหอมนะครับของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ เขาเรียกเหรียญหล่อบรมนะครับ เหรียญหล่อบรมนะครับปีเก้านะครับปีเก้านะครับสองห้าหนึ่งสองนะครับสองห้าหนึ่งสองนะครับ ไม่ใช่สองห้าศูนย์สองนะครับเป็นสองห้าหนึ่งสองนะครับ น่าจะมีสองพิมพ์นะครับพี่ๆ น่าจะมีพิมพ์แขนขาดด้วยนะครับแขนแขนต่อไม่สนิทนะครับอีกพิมพ์หนึ่ง เหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ พระเจ้าสิบพระองค์นะครับ ครับสองห้าหนึ่งสองนะครับ ครับใครสนใจนะครับขอรูป ไปศึกษาดูเพิ่มเติมก่อนได้นะครับ เนื้อโลหะเก่าๆนะครับพี่ๆนี่น่าจะเป็นเนื้อทองผสมนะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจนะครับไม่แน่ใจนะครับเหรียญหล่อนะครับ ครับนี่เปิดราคาที่เจ็ดร้อยบาทนะครับพี่ๆเจ็ดร้อยบาทนะครับ ครับองค์ต่อไปนะครับลำดับที่เก้านะครับ เป็นพระร่วงรางปืนนะครับเนื้อตะกั่วนะครับพระร่วงรางปืนเนื้อนวล เนื้อตะกั่วนะครับพี่ๆนะครับด้านหลังนะครับเปิดราคาที่เจ็ดร้อยบาทนะครับใครสนใจขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับพี่ๆ ใครสนใจขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับพี่ๆ ทักไลน์มาได้นะครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับไม่ซื้อไม่เป็นไรครับทักมาคุยเล่นก็ยังดีนะครับ อันไหนที่พอรู้พี่พอรู้อ่าบอกผมได้นะครับองค์ไหนใช่ไม่ใช่ ต้องศึกษายังไงนะครับ ต่อไปจะได้หาพระสวยๆมาให้พี่ๆได้ ชมกันถูกนะครับ พระร่วงรางปืนนะครับพระร่วงรางปืนครับดูด้านหลังนะครับ พระร่วงรางปืนนะครับสำหรับลำดับที่เก้านะเปิดราคาที่เจ็ดร้อยบาทนะครับวันนี้ราคาเบาๆนะครับ ราคาเบาๆนะครับพี่ๆองค์ต่อไปนะครับองค์ต่อไปนะครับนี้เปิดราคาที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับลำดับที่สิบนะครับ องค์นี้น้องชอบนะครับเปิดราคาขอเปิดราคาสูงหน่อยนะครับ หลวงพ่อเขียนนะครับหลวงพ่อเขียนนะครับพิมพ์หน้าลิงเล็กนะครับเหรียญหล่อปีสองสี่แปดสองนะครับพี่ๆเหรียญหล่อปีสองสี่แปดสองนะครับ พิมพ์หน้าลิงเล็กนะครับหลังค่อมนะครับ สวยนะครับ นี่น้องเปิดราคาที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับหลวงพ่อเขียนนะครับหลวงพ่อเขียนนะครับ ด้านข้างนะครับด้านข้างนะครับใครสนใจนะครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับทุกองค์นะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังนะครับ ด้านข้างนะครับ ใต้ฐานนะครับพี่ๆ ครับนี้หลวงพ่อเขียนนะครับองค์ที่สิบนะครับน้องเปิดราคาที่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ต่อไปนะครับสมเด็จน่าจะเป็นวัดระฆังนะครับวัดระฆังนะครับเลี่ยมโบราณนะครับเลี่ยมกรอบสวยๆนะครับพี่ๆ กรอบไม่ค่อยดูไม่ค่อยสนิทนะครับ ครับนี่น้องเปิดราคานะครับที่สองหนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับหนึ่งพันสองร้อยนะครับ ลำดับที่สิบเอ็ดนะครับพี่ๆด้านหน้านะครับ เลี่ยมกรอบสวยๆนะครับ พระเก่าพระบ้านนะครับพี่ๆพระเก่าพระบ้านนะครับ ใครชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับพี่ๆขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ นี่ครับ พระสมเด็จนะครับโอ้โห สวยๆนะครับพี่ น้องเปิดราคาให้ที่หนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับน้องว่าน้อง น้องว่าคุ้มนะครับหนึ่งพันสองร้อยบาทสภาพนี้นะครับสวยๆสภาพนี้ใครเอา สามารถต่อรองกันได้นิดหน่อยนะครับองค์นี้ เลี่ยมกรอบเงินเก่าโบราณนะครับ ดูด้านหลังกันชัดๆนะครับพี่ๆด้านหลังนะครับ ดูเนื้อหาเม็ดมวลสารนะครับ เห็นกันชัดๆนะครับพี่ๆ ครับน้องเปิดราคาที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับสำหรับ ลำดับที่สิบเอ็ดนะครับลำดับที่สิบเอ็ดนะครับสำหรับ อี พี ที่สิบเก้านะครับช่องเจริญพระเครื่องนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับพี่ๆช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ แปด ศูนย์ หรือ แอด ไอ ดี ไลน์ นะครับ แอท เก้า หนึ่ง ห้า ที เอ ซี พี คิว นะครับหรือสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างได้เลยนะครับพี่ๆสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างได้เลยนะครับพี่ๆครับสำหรับ อี พี ที่สิบเก้านะครับ ต้องขอจบ อี พี ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดนะครับน้องต้องขออภัยนะครับ นอนตอนนี้กำลังศึกษาครับ ขอบคุณนะครับสำหรับที่เข้ามาชมช่องเจริญพระเครื่องนะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเจริญพระเครื่องด้วยนะครับพี่ๆขอบคุณครับ